สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องแอปเป๋าตังเข้าไม่ได้ มีการส่งไปผิดเบอร์ มีการเข้าล็อกอินเข้าไปแล้ว เป็นชื่อคนอื่นนู่นนี่นั่นสารพันปัญหามากมายนะคะ ลองมาแก้ด้วยวิธีนี้ดูค่ะ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะคะ หลายคนที่พยายามลองหลายวิธีมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ มาลองดูวิธีนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกได้ก่อนว่านี่เคยลองทำมาแล้ว แต่ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ใช้วิธีนี้สำเร็จนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาวิธีนี้มาลองแชร์ดูนะคะสำหรับใครที่คาดหวังว่ามาดูคลิปนี้แล้วต้องแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆใจเย็นก่อนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันมีกระบวนการวิธีการไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ทุกเคสนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยคุณเท่านั้นเองนะคะ และหลักเลยนะคะ ในส่วนของการเข้าแอปเป๋าตัง ถ้าเกิดสังเกตเวลาเราเข้าครั้งแรกสุดเนี่ย มันจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ จากนั้นก็จะให้ทำการกำหนดรหัสผ่านนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะก็จะทำวิธีนี้ได้มาหมดเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นเครื่องใหม่เอี่ยม ยังไม่เคยเข้าอะไรของใครมาก่อน ไม่เคยแตะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่องมากนะคะ ก็แทบจะไม่มีปัญหา แต่เครื่องที่มีปัญหาสังเกตได้เลยนะคะ จะมีการนำเครื่องมือถือเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องของเน เสร็จปั๊บใช้ของเนเสร็จปั๊บก็อยากจะเอาของคุณแม่มาใช้ เอาของคุณพ่อมาใช้ เอาเบอร์นู่นเบอร์นี้มานะคะ จนแบบมันแบบว่าไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะสำหรับใครที่เกิดเคสต่างๆ และลองมาหมดแล้วแล้วไม่ได้ ลองทำวิธีนี้ค่ะทุกครั้งเนี่ยที่เรามีการเข้าแอปเป๋าตังนะคะ มันจะมีการจดจำข้อมูลบางอย่างที่เราใช้งานมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราจะไปลบความจำทั้งหมดที่มันมีนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยข้อมูลที่ใส่เข้าไปจะเหมือนเป็นข้อมูลที่ผ่านจากเครื่องที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมาแชร์ให้ดูนะคะสำหรับระบบ Android เนี่ย อันนี้ใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะ ในส่วนของ iPhone นะคะ มันจะทำได้โดยวิธีการลบแอปโทรศัพท์ออกไปเลย ลบเสร็จปั๊บติดตั้งใหม่ก็คือจบนะคะ แล้วก็เข้าใหม่นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลอันใหม่ แต่สำหรับของเครื่อง Android ถ้าเกิดลองลบแอปเสร็จปั๊บ ลองมาเข้าใหม่ก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะพี่ ยังไม่แตกต่างอะนี่แหละจะมาเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นคีย์หลักเลยนะคะ วิธีการง่ายมากๆเลยนะคะ ให้คุณไปที่ตั้งค่าของเครื่องนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็น Android นะ ตั้งค่าเครื่องค่ะ เสร็จปั๊บ หาคำว่าแอปนะ ซึ่งแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นแอประบบแอปเริ่มต้น บางคนก็จะมีเมนูซ่อนอยู่นะคะ อาจจะต้องเข้าไปในการตั้งค่าเพิ่มเติม ถึงจะเจอคำว่าแอปนะอ่ะหาคำว่าแอปให้เจอก่อนในตั้งค่านะคะ เมื่อคุณหาเจอเสร็จปั๊บ กดเข้าไปนะคะ คุณก็จะเจอแอปต่างๆ เยอะแยะมากมาย แอป ไลน์ แอป Facebook นะคะ และก็จะมีแอปเป๋าตังอยู่ในนั้นด้วย ถ้าเกิดคุณเข้าไปเจอแอปเป๋าตังแสดงว่าคุณเข้าถูกที่แล้วนะคะ แต่ถ้าไม่เจออาจจะมีคำว่าแอปหลายอัน อาจจะเข้าผิดไปลองเข้าอันอื่นก่อนนะคะ ไปหาเป๋าตังให้เจอค่ะ หลังจากที่หาเป๋าตังเจอเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะคะ เราก็จะเข้าไปหาอันนี้นะคะ คีย์หลักอีกอันคือคำว่าที่เก็บข้อมูลที่เก็บข้อมูลนี้นะคะจะเป็นการเก็บจำต่างๆ สิ่งต่างๆเอาไว้ที่เราเคยทำมานะคะ ว่าเราเคยทำอะไรระหว่างกันไว้ มันก็จะจำไว้ทุกอย่างหมดนะคะพอกดเข้าไปในที่เก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีสองปุ่มให้เราเลือกก็คือล้างข้อมูลแล้วก็ล้างแคชนะคะสำหรับของใครที่เคยเข้าใช้ได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่พอเข้าใช้บางครั้งอาจจะมีการสแกนไม่ได้บ้างให้ไปลบแคชนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการเข้าระบบไม่ได้ตั้งแต่แรกให้ไปลบข้อมูลนะคะ ย้ำอีกทีนะว่าลบข้อมูลเลย ใครไม่อยากจำอะไรให้วุ่นวายไปลบข้อมูลเลยค่ะ พอเลือกลบข้อมูลเสร็จนะคะ สังเกตนะคะ สมมุติว่าเลขตัวเลขเราเนี่ยจะเป็น ความจำข้อมูลอยู่ที่ ห้าร้อยเค ห้าร้อย เมก อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะ ถ้ามันกลายเป็นศูนย์โอเค แสดงว่าลบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วพอทีนี้เมื่อเราล้างความจำทั้งหมดออกไปแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นทำทุกอย่างใหม่ทั้งหมดค่ะ เริ่มจากการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ใส่ไปเสร็จปั๊บนะคะกำหนดรหัสผ่านใหม่นะคะสำหรับใครที่เคยมีปัญหาเรื่องการรีเซ็ตพินนะคะ รหัสพิน รหัสล็อก ลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะคะ เผื่อไม่ต้องไปแบงค์นะ จากนั้นพอกำหนดรหัสผ่านเสร็จปั๊บ เราก็ทำการเลือกการยืนยันเข้า G-Wallet นะคะ โดยการใช้บัตรประชาชน พอใส่บัตรประชาชนเรียบร้อยสแกนใบหน้านะคะ แล้วก็ดู โอ ที พี เนาะว่า โอ ที พี มันส่งไปถูกเบอร์ไหม เบอร์ถามว่าจำเป็นจะต้องอยู่ในเครื่องที่เราใช้หรือไม่ จะบอกว่ามันไม่จำเป็นนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยเอาเอ่อเบอร์ของคุณพ่อ เบอร์ของคุณพ่อเป็นโทรศัพท์ปุ่มกดเนาะ แต่จะมาใช้ในเครื่องเราที่เป็นสมาร์ทโฟน แค่คุณพ่อเขาอะค่ะ ยังใส่ซิมอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เครื่องใดก็ได้ แล้วมันส่ง โอ ที พี ไปได้ เราก็ไปเอาเบอร์ โอ ที พี นั้นมากรอกในแอปเป๋าตัง แค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเข้าได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเครื่องเดียวกันนะ อันนี้มีหลายคนเข้าใจผิดว่าเราต้องถอดซิมมานู่นนี่นั่นมาใส่ในเครื่องนี้ ไม่จำเป็นนะคะ แค่มีการส่ง โอ ที พี ไปได้ เราก็เอาข้อความจาก เอส เอ็ม เอส นั้น แล้วก็เอามาใส่ในเครื่อง แค่นี้เราก็สามารถเข้าได้แล้วเหมือนกันขั้นตอนถัดไปที่เหลือก็คือเป็นการสแกนใบหน้า การสแกนใบหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสแกนแล้วไม่ผ่านเอาไปหาแสงสว่างดีๆสักหน่อยนะคะ แล้วก็ลองสแกนอีกที ถ้าไม่ได้จริงๆแล้วก็คือต้องไปธนาคาร เพื่อทำการดิฟชิป ส่วนใหญ่จะผ่านเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าทำทุกอย่างแล้วไปทำดิฟชิปที่ธนาคารแล้วยังไม่ผ่านอีก อันนี้แสดงว่ามันอาจจะมีความพัวพันอย่างอื่นนะคะ ให้เริ่มไปทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ อีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค ถ้าเกิดใครมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะว่าสามารถทำได้หรือเปล่า ใครมีปัญหาเรื่องเบอร์โทรศัพท์ที่เปลี่ยนไปแล้ว เบอร์หมดอายุไปแล้ว เบอร์ไม่ได้ใช้แล้ว เบอร์หายแล้ว ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยมีบอกไว้หมดแล้วนะคะในนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาบอกด้วย ถ้าได้ผลก็บอกนะคะ ไม่ได้ผลก็บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรถ้าในหาวิธีแก้ได้ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ แต่ก็เหมือนที่บอกนะคะ มันก็ไม่ได้ทุกเคสไป สำหรับเคสที่ทั่วไปเลยที่เนเจอนะคะ ก็สามารถแก้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาวิธีมาแชร์กันคร่าวๆแบบนี้ ขยายความให้นิดนึงนะคะ สำหรับระบบ Android ที่เนบอกเนี่ย ก็จะมีในโทรศัพท์ต่างๆทั่วไปเลย Samsung Vivo Oppo พวกนี้นะคะ ก็จะใช้ระบบปฏิบัติการ Android ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีนี้ได้นะคะ แต่ iPhone ค่ะ ก็ลบอย่างเดียวแล้วก็ติดตั้งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าการใช้วิธีนี้ดีกว่าการลบแอปแล้วก็ลงใหม่ตรงไหน ก็ดีตรงที่ว่าสำหรับคนที่เน็ตสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปลบแอปแล้วลงใหม่บางทีเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการโหลดนานนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ เพราะถ้าเคลียร์ cache เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็เสมือนเป็นการโหลดแอปเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะดีกว่าเดิมที่คุณเคยทำก็ได้ เพราะฉะนั้นลองไปทำกันดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เนด้วยนะคะเนมีช่องนะคะใน YouTube Nanane สามารถไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะคะ จะมีการแจ้งเตือนตลอด ถ้ามีสาระข้อมูลดีๆก็จะเอามาแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าตอบได้จะรีบมาตอบให้ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย